ผักสวยๆ ผักที่เกาหลีกำลังสวยมากเลยครับผม โอ้สวยสวยสวยผัก กับวิวดีๆยามแลงครับผม อากาศร้อนภูเขาก็จะเป็นสีเขียวครับผม วิวสวยๆกราบสวัสดีครับเมียนรักแฟนครับทุกหม่องทุกวัน เอฟ ซี สุขุสุขนกับผมผมบ่าวนิ นิชคุณคนหาอยู่หากิน ครับผมแรงงานไทยในเกาหลีครับผม หลังจากเลิกการเลิกงานแล้วครับผม เราจะไปตามติดชีวิตแรงงานไทยในเกาหลี หลังเลิกงาน กิจกรรมมีอย่างเนี้ยครับผม ไปกันที่แปลงผักกันเลยครับหดเจ้าของเจ้าของแท้เวลาเก็บกินก็ไม่ได้บอกยากเลยนี่ เวลาหดก็ไม่ได้บอกทุกมือแท้
ได้แล้วลูกพี่ฮะ
โอ้หดให้น้ำเนี่ยน้ำแรงก็จะได้เก็บกินก็เก้าตัว คือหูจักได้เก็บกิน
เคยวนอยู่วันเสาร์อาทิตย์น่ะ
เออเป็นหน่วยมากูยานตะเดมือแกะแกะแกะเข้ามาดิกูจะเอาหนามเล็บแมวมาผูกไว้ดิ
บ่ได้
เนี่ยเวลาน่ะก็หูทั้งหมดได้ไหม
ดีก็มือ
เออ
เจ้านี่ใจปะ
เนี่ยผักชีมันจะเป็นแนวแล้วจงไว้จะเป็นแนวปีหน้าก็บอกลงไปอ้อม
เที่ยวไปอยู่
เออลงไปเหมือนเลยเพราะว่าเขาจะเอาไอ้ยีดเบิดแล้วตีไหนกะเพราอะไรหมดแล้วตี
อันนี้ว่านใหญ่อยู่เขาอีตู้อันนี้ไปแปะ
เออมันจะได้เอาอันนี้มาลงตัว
ไอ้เอิดอยู่นี่หาหมองปลูกเสียง
ถ้าถ้าบ่เอาผักพวกนี้ออกมันบ่มีหม่องปลูกดิ
ใส่
นี่เราผักอันนี้มันจะเป็นแนวเรายังไงลกไปกินเลยน้อง
เอาไปแม่น้อง
ผักชีลาวลงเอาไปหมดเลยเอาไปใส่อ้อมไหม
ไปออมเด้อ หอมมื้อนี่
เออหอมมุ่นเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เอาผักอีตูผักอย่างมาลงนี่
เนี่ยลงอันไหนปลูกได้ลงหมดปลูกก็เบิดดอกเป็น
เออเอา
ร้อยสองร้อยดอกปลูกเบิดกัน
มันปลูก
สลัดหอมมื้อนี่
เออ
กินช่วยกันเด้อเพื่อ
นกออกหมดเลย มันจะเป็นดอกแล้วต้นน่ะนะมันจะได้เตรียมแปลงเพราะว่าเขาลงหอมออกครึ่งนึงเขาจะได้หา
เจ้าใส่หยังแปลงไปเด้อ
ฮะ
เจ้าใส่หยัง
เอานี่เดี๋ยวไปตู้ยังเบี้ยมันยังเขาเอามาเหน็บตัวเนาะ
ผมเรียกมันเนี่ยคือกันเนี่ย
เอาไว้ในกระถางมันบ่ใหญ่นี่
มันใหญ่แล้ว
หลายบ่แล้ว
อืม
อันใดมันใหญ่หรอกแต่รถ
พี่ดิโอ้ยอีไปตู้มันพันต้นตัวหาหม่องลงเปียง
เอารถ
อันนี้ก็เดี๋ยวนี้บูคือกัน
นั่นล่ะหาหม่องลงไว้อันไหนเขาพอโลทิมโลทุมไหมลงเอาหมดเลยผักชีพวกนี้มันก็จะได้โลทิมนี้มันกระแดงแล้วลกไปกินว่าวันวันนี้แหละจะลกไปกิน
ไก่ที่ได้ปลูกได้เดี๋ยวเด่นน่ะ
ฮะเออ
ไอ้ตู้โหระพาปลูกได้แล้วน่ะเดี๋ยวเขามาแปะอยู่
ถอน
อันใดใหญ่ก็เอาไปแปะเรื่อยๆนะ
นึกว่าแล้วมันบ่ใหญ่ที่โอ้โหกบกบกบ
หาโลต้น
ไปที่โลออกกัน
จับกบไปป่นนี่เพียงนี่น้อง
บ่กินกบ
นั่นน่ะเออ ว่าบ่กินกบหรือว่าเบิ่งหน้าตาก็ว่าบ่ผิดกันจักหน่อย
กินแต่เขียด ไล่
<laughs> บ่กินกบแต่ว่ากินเขียดนะ เอาไปปลูกยังทั้งพุ่นเด้อนี่
ปลูกเกียปลูกนี่นะซุ่มนี่นะ
เอา หมดบักทั่วน้ำแน่เสลอเวลานั้นจะได้กินตำแตงเด้ตำทั่วดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เวลาบอกหมดจะให้บอกทำไมเวลาเก็บกินก็บ่ได้บอกยากเด้อนี่
เดี๋ยวเราต้องไป
เออมันอยู่ในสายเลือดดิ
เออไล่
เบิ่งอันนี้งามหลายคน
อย่าง
นี่
อะไรล่ะอย่าง มาดูดิ เสร็จแล้วเนี่ย ใส่คือว่าเบี้ยนี่เบี้ยยัง นี่ไง เนี่ยไฟตัวนี่หาหมองลงเพียง
ตู้ตัวนี่ นี่กิโลบ่งมองโลนี่ครับ
ใส่
ดิ มันใหญ่
โลไหน
ขนาด
ขนาดมันต้นใหญ่ก็ตัดออกไปกินเลยนะ
ขนาดมันบ่ทันได้พอกิน
ตีอีกอ่ะ นี่ก็ไม่ได้ปลูกดิ ไม่ปลูกอย่างนี้
ก็พอดีขนาดเหมือนไฟตู้นี่มันขึ้นเขาก็ได้เอาไฟตู้มาลงพอดีเนี่ย หาพื้นที่ไว้เลยอันไหนมันอายุสั้นเขาก็เปลี่ยน
กักเลย
อืม
เสียจังหวัด
มันเอาเตียงว่าเป็นหน่วยแล้วตัวนี้ เตียงเป็นหน่วยแล้วโอ้นี่ ลูกใหญ่แล้วลูกใหญ่แล้วอาทิตย์หน้าก็ได้ตำแล้วต้น บักทั่วกำลังขึ้นข้าง โอ้บักพริกเป็นดอกแล้วต้น พริกบักพริกเพื่อนจอย
นี่พริกขี้หนูตัวพริกขี้หนู
อืม
ก็ต้นหน่อยเดียวสิเนี่ย
พริกบ้านเฮาบ่ขึ้นว่ะ
ปวก
นี่แหละพริกบ้านเนาะไอ้
ไป
เนี่ย
ปลอดปลอดสารพิษใคร
ต้นน้อยๆนึงเนี่ย
ปลอดสารพิษก็จนว่าบ่เหลือหอดยอด <laughs> โอ้ยอันหนอนกินเหมือนเราต้นนี่
ก็พอกันแย่งว่า
ปลอดสารพิษเนาะจนบ่เหลือหอดยอดนะ อู้น่ะ ของแท้เนาะ ปลอดสารพิษแต่ว่าคนบ่ได้กินครับผม
เปียกเอาพ่ออีตู้แปะเปียก
หนอนกินก่อน เอาไปปลูกเอาไปปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
หาพื้นที่ลงเลย
เออแล้ว ลกก็เลยลกเป็นต้นต้นเลยต้นได้ใหญ่ก็บ่เปียก
อยู่นี่พื้นที่เพีย
อืม
ไอ้ปักเปียกหรอมันไม่ไว้มันดูแลหรอก
อืมลกเป็นต้นไปเลยต้นได้ใหญ่
อืม ว่าเขาจะได้เอาลงซื้อนี่แหละเขาเตรียมหอมกับพวกนี้ลงกัน
แปะไปเรื่อยต้นได้ใหญ่แล้ว แปะ ไปเรียแปลงก่อน
อันนี้ก็ลงไปกินแม่ผักชีไหม เนี่ยผักชีกินนี่ ลงไปกินกับตำหุ่งกับป่นก็ได้ตัวอาจารย์เปียก หรือว่าบ่มี กินกับทอดไข่ก็ได้ตัว
เออ
เด้ข้างล่างก็มีแหม
อืม เนี่ยหอมผักชีเนี่ยเอาไปใส่ลาบใส่ออมหรือว่าบ่มี
มันคือเกิดหน่อยแท้
ขี้ที่บ่กล้าซื้อเนื้ออ้อมจี
ฮะ
อ้อมใส่ไข่ก็ได้ตัว
เออ
มันคือเกิดหน่อยแท้
โอ้ลงไปกินหลายเที่ยแล้วเนาะ บักเขียอยู่นี่หันก็มีบ่ทันได้ออกมาใส่อยู่ นั่นนี่ก็มีเด้บักเขียมันเกิดเองนะนี่
เยอะยัง
โอ้ยเม็ดมันหล่น ตะวีไก่ นี่
ได้สิไก่วะ
นี่นี่นี่น้ำมันนี่ แต่อยู่ในหันก็มีสามต้น
เอาไว้เนี่ยไว้พ่อพันธุ์เนี่ย
เนี่ยลกไปกินไหมนี่มี
โอ้ยมันมีน้ำใส่มีน้ำใส่กี่มาเอาอยู่
หืม
เฮ็ดหยังไง
ไม่ได้กิน
เอาไปกินซื้อๆนี่เหรอเอาหาแนวมาใส่ตัวมันจ้วงไว้นี่มันก็กระแดงซื้อดิ เอาไปตู้เอาอย่างมาลงตัวมันช่วงนี้มันอายุสั่นแล้วมันหมดแล้วเนาะแม่นว่าสั่นน่ะ
เฒ่าแล้วมันเฒ่าแล้วมันจะไปกิน
เออ ก็สิได้โละทิมเอาหมู่อื่นมาแปะตัว
คันลำมันแข็งมันจะไปกิน
เออจังว่าก็เป็นแนวแล้วตัวนี้ อืม
เดี๋ยวเราก็ตาโบ
บ่มีเนื้อบ่ น้อง
เต็มตู้
โอ้
อยู่กับตลาด
<laughs> เสลอก็ถามมาเอาคือว่าเอาแนวไปออมใจเนี่ยบ่มีแนวออมใจอ้ายว่าซั่นว่าลูกพี่บ่อยู่บ่มีแนวกินเลยติ เดี๋ยวลูกพี่ก็มาแล้วสิ้นเดือน
เอาว่ามันเขา
ลูกพี่ตั้ม
ว่าสิเดือนนี้เดียว
<laughs> อ๋อก็สิ้นเดือนตัว วันที่หนึ่งบ่แม่นติ
ปลายเดือนตัวมัน
เดี๋ยว
เออ
ครบแล้วเด้
ตัวนึกว่าเดือนหน้าพุ่น
โอ้เลี้ยวปลายเดือนแล้ว
สามเดือนแล้วเนาะ
เดือนนี้เดือนหกพุ่นเด้อ
อืม
พอเด้ มันครบแล้วเด้เดือนนี้
ลกลกลกกินลกไปกิน
ลงมือลงนี่แหละ
ยวนยังเดี๋ยวนี้ก็ปวดปวดไปเป็นหนานหนวดออกไปเบิดเลยเออ สิได้เอาเนี้ยมาแปะไหมตัวเอา ไอ้ตัวอย่างว่าไว้สเปียกะเพรากะเพราแดงจะเสียเสลอ
เดี๋ยวเร็ว มันดิเดี๋ยว
นั่นแล้วมันจะปวด
แต่พอดีส่วนตรงนี้ไม่น่ะ
ฮะ
ผมลองเอายึดแล้วน้ำมันปลูก ปลูกกระเพาะน่ะ
เฮ็ดไม่กับหูจักพวนดินนี่แม่
เดี๋ยวกินนั่นหน้าก่อน
พวนดินไม่เลยเวลาจะปลูกไม่มาท่านแข็งจังพวนนี่ไหม อาจารย์เปียกมาพวนให้จ้างก็ไม่ได้กินมาอาจารย์เปียก พวนดินอย่างดีคุ้มผ่าไว้แต่ว่าอัน ขนาดเอาเม็ดหยอดยังบ่ลงเนาะ <laughs> ปิวออกเนาะ <laughs> โอ้ยรอเรียนบอกวันเลยเนาะ หลังชีวิตเลิกงาน ถอนไปเลยถอนไปออกเป็นหน้าไปมูหุ่นออกวันขึ้นมาก็ได้กิน สิได้เอาดีมาลงมันหลายดิ
โอ้ยปลูกบ่เบิดเด้อ
เนาะ
ร้อยสองร้อยพุ่นนี่น่ะ
พูดอะปาดเบิ่งเบี้ยวอันนี้คนตูตัวนี้
เออ
อันนี้เผา
โหระพากะเพราแดง
พูดอะโอ้กะเพราแดงก็เริ่มสีงามแล้ว
เขีย
อันนั้นยัง
จักหน่อยก็แปะได้ละ มันบ่ขึ้นบักพริก
ปาดกะเพราแดงจะได้ไปจะไปปลูกใส่อีก
บ่ได้ปลูกไสล่ะปลูกแต่ซ้ำนี่ก็พอก็ผู้โตก็เอาไปปลูก
เนาะตอนนี้ก็เต็มอยู่นี่หาหม่องลงแม่พูดอะ
กล้าไปซื้อเด้อปลูกนำกันแล้วผู้ใดเอาไปปลูกก็เอาไปโลด
ก็ยังว่าแล้วมันต้องหาหม่องลงนี่นี่
สุดแปะได้แล้วนี่
เออ
นี่เห็นบ่แปะเบิดเลย
เออนี่
ไอ้ตู้โหระพา
หาหม่องลงไว้เลยน้อง
เบิดบ่น่ะ ปลูกก็เบิดดอก
พูดไผตู้โหระพากะเพราแดง
ไปปลูกโลด แปะแล้วนี่เด้
ขันเอาไว้จังซี่บ่ใหญ่ดิ
บ่เร็วมันใหญ่แล้ว
วันนี้
อันนี้หมูหันเอียง
แล้วเต็มนานนี่แหละ
ขนาดมันปลอดสารพิษเกินไปหรอมั้ง
บ่เห็นจอบบอกอยู่
ปลอดสารพิษจนว่าได้กินเนาะโอ้ยหนอนกินเหมือนก่อนเนาะ
คิดตั้งแรง
คันคันลวกข้างหน้าเขาก็ต้องเอานี่ไปลงเดี๋ยวให้มันไงจะลวกออกอ่ะ
ประกอบกับถอนเอาฟังนี้ได้อผู้ใดเอาไปกินก็ได้ถอนฟังนี้ไปผู้ทั้งคุณ บ่มันยามเฮากินผักซี่เบิดเฮาลูกปลูกแนวใหม่จังซี่นะเออ
ยังว่า จะได้ปลูกไม่ต้องถอนเป็นอันนั้นเห็นบ่ผมถอนออกเพราะว่า
สูตรไหน
อันนั้นออกก็จะได้ไปแปลงหนึ่งพอดีนี่
ฮะ
กินได้แล้วดิ
เฮ้ยเอาลวดทิมลวด
ปฏิโลปลูกกระเพาะแล้ว
เพราะว่ามันต้องเอากระเพราเอานั่นมาลงนั่นเห็นว่าพคุณตู่คุณตู่อ่ะ
เนี่ยมันกินไหม
โอ้ขันบ่บอกหดกับบ่บอกกับบ่หดอีหลีเนาะ
เขาก็เก็บกินด้วยเขา
ไม่ได้เก็บกินคือบ่ได้บอกยาก หดได้ไหมยามอ้ายใส่ไปธุระข้างนอกไปซิดเบ็ดยัง
โอ้ก็หดอยู่
คิดนี่แม่มิหรือผ่านสมองบ่
อืม
<laughs> เวลาเก็บกินโอ้ยหดกันนะจะได้กินอีกว่าได้ไหม ปลูกไว้ซุปตัวกินตัวจังไรเขาก็ชิบเบกาเหรอ
น้ำน้ำ
เอา บรรยากาศมันซ้ำนี่ล่ะ หลังเลิกงาน โอ้ ไปเก็บผักก่อนทีนี้ไปกินกับตำหุ่งก่อน
ยิงไหลเถอะ
อืมเบิดสาด ห้อนก็อีหลีเด้มื้อนี้ก็มื้อวัน มันสิฮ้อนฮ้อนคักอีหลีเด้ อืม โอ้นี่เด้บ่เขียแม่เสลือไปปลูกแม่
มันไงกว่านี้ก่อน
อืมเขียเดี๋ยวผมมาแปะมัน มันไปกินกับลาบกับแก้วกัน อันนี้เป็น
นี่บอกภาคสินะ
หอมใหญ่แล้วมันนั่นมันฟูแล้วดิ
ไม่นะ
โอ้ลวกกินกับป่นกันเลยตัวนี้ ผักหอม
มันบอกได้หลายๆเขาเจ้าเอาไปต้มให้หมูได้บ่ผมตะกี้
อืมเอา
อยู่บ้าน
เอาเนี่ยเก็บปีกเก็บสวนกัน เอาค่อยๆไป
เจ้าได้กินก้อนหมูนะบอกตัวน่ะ
ตำ
เบิ่งละ
อืมกินน้ำกันหลาปูซุ้มตัวกินน่ะ
ก็ขอคือเก่าละ
อืม
<laughs> เสีย พี่นาพี่นาโอ้โหลงมา
อ๋อ ที่นาซุ้มตัวกับปลูกสารตัวเล่นตัว หรือว่าบ่ต้องคือบ่มีปัญญาปลูกแบบเฮาดอกมั้งเอาต้นเก่าเอาเงาเก่าเลี้ยงไว้
บ่ละ กินได้ยังไงตัว
<laughs> ฮะ
กินได้ยังไง
มันไหนมึงหนองสร้างมามันเต็มอยู่
ตัวน่ะ
เออในในแกยังปลูกอยู่นี่สามสี่ภูมิบักทั่วภูมินี่แกสร้างมาน่ะนะ เออ พริกก็ได้เป็นห้วยน่ะจังน้อยก็ได้ตำแจ้วตัว เออ
เฮ้ยยุงก็หลายเด้อ
โอ้จานเปียกโลถิ่มเลยดิจานเปียก
รู้ถิ่มแล้วมันมางามเนาะ
เออ เออลวกไว้ไว้แต่ปลูกนี่นี่โหระพาเต็มอยู่นี่ เนี่ย กะเพราเยอะเลยเยอะเลยนี่ <laughs> กินจนบ่อยากว่าท่านว่า กินบ่ทันเลยเนาะมันงามจนกินบ่ทันเลยมันวะ เออดูถูกจานเปียกเด้งเด้เกษตรกรจากอุบลราชธานีพุ่นน่ะ อำเภอหยังก็ โอ้ยแต่ว่าอำเภอเมืองท้อเบื้องหน้าว่ามันติดนั่นเขมรพุ่นไว้เฮ้ ติดเขตแดนกัมพูชาแม่นติ <laughs> อ๋อ เอาขออนุญาตเก็บผักก่อนมีซ้ำนี่แหละครับผม
พูดลงหลายปะ
ดูดีมีแฮงสุขุสุขน
ว่าสิได้
สวัสดีครับ
หาซื้อยากันยุงมาอยู่ด้วย
อืม
ก่อนแขนเลยเลย